อ่าทักทายสบายดีพี่น้องเบิร์ดสบู่ทุกคนพอกันกับพ่อหวันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็พ่อหวันมาหานสุภาพพี่น้องเอ้ยอืม มา เราสิมาอุดหนุนเพิ่น เนี่ย พอดีเจอ บาโตด กำลัง
สบายดีพี่น้อง
สร้างไส้
ดีพี่น้อง
จือบ่พี่น้องเอ้ยสร้างไส้ นี่เพิ่นกำลังกินส้มตำอยู่พี่น้องเอ้ยมาพี่น้องฮะกินส้มตำกันพี่น้องเอ้ย
ใช่ไปมา เด้อพี่น้องเด้อ
นะ นะ
แซ่บแล้วครับ
สามหนุ่มสามมุมเพิ่น ซื้อหันได้มาเนี่ย เออโอ้วันนี้บ่อตัวเป็นเลี้ยงพี่น้องเอ้ยฮะบ่อตัวหรือสุภาพ
เข้ากันคนละครึ่งคนละครึ่ง
อ๋อ อเมริกันแซ่พี่น้อง <laughs> อเมริกันแซ่ อ่าพากันกินพากันกินข้าวกินข้าวเที่ยงมั้เนี่ย ข้าวเที่ยงหรือข้าวเช้า
บ่
ฮะ
แรงเลยแรง นั่งแรกนั่งกึ่งกึ่งแรกนะ
ฮะ อืม
เราเที่ยงก็กินแล้ว
เออ
แรกก็จะกินอีกเด้เนี่ย
อ่าพี่น้อง อาหารพื้นบ้านเราซุปหน่อไม้ มีมะง่าน้ำ ส้มตำ <laughs> สุภาพ ไปยังมือสุภาพ
อืม
ไปยังมือนะ
หลอกประตูเลยบอก
ประตูโอ้ หานมันก็หนาเนี่ยนะหนาหูหนาตาเลยพี่น้องเอ้ย มาอุดหนุนกันเลยพี่น้องเด้อ หานบ่าวสุภาพคนหล่อ <laughs> มีเสื้อผ้าผู้หญิงผู้ชายมีเบิดครบนะ อืม
อร่อย
อืม ข้างนอกก็แคมทางเด็กเก่าพี่น้องเอ้ยเตรียมเส้นทางเด็กเก่า นะ ตอนหน้า ตอนหน้ากองพ้นพี่น้องนะเส้นทางเด็กเก่ากายออกมาจากเซโนประมาณ บ่ฮอดลักหรอกพี่น้องเอ้ย ติดติดกับเป็นหม่องฝากเครื่อง ลุงวารุ่นพี่น้องเนี่ย อ่ามีเกิบผู้หญิงผู้ชาย อันนี้เพิ่นจ้างว่าโปรโมทพิเศษได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นจ้างว่าโปรโมทพิเศษได้นี่ เออ <laughs> สงสัยค่าโปรโมทนี่เมาหนึ่งได้นี่ <laughs> ใช้อะไรเกือบที่ไอ้ข่อยสั่งไว้นะ
เนี่ยบ่
ฮะ
นะ
แม่นบ่ นี่สั่งรองเท้าเพิ่น เป็นเดือนนี่พี่น้องก็บ่ได้มาเอาเนี่ย เพราะว่าบ่ทันได้จ่ายเงินเพิ่น <laughs> นี่ ของแถมอยู่นี่บ่ของแถมสุภาพ
กินข้าวเลย
ฮะ โทรศัพท์โทรศัพท์ ได้พี่น้องได้สิลอง อ่ะนับชี้ไกลๆก่อนนี่เดี๋ยวพี่น้อง นี่
อย่างนะครับ
โอ้ เบอร์สี่สิบสองพี่น้อง
ได้ได้ได้
นี่
มาสอบขึ้นได้
ไนกี้
ขับรถ
คืออยู่ก๊อปคืออยู่
งามอยู่เนาะ
งาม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 
ได้ได้
สงสัยน้องนัดเด้อสิยึดนี่
งามเลยเนาะ
แถมแถมแถมรองเท้าสองสองคูณบ่
แม่น
โอ้
งามเลยถุงเท้า
น้องนัดยึดแล้วมึงส่งนี่ยานแม่นตัว
พอดีพอดีเจ้า
อันนี้พอดี
พอดีตีนเฮาได้สี่สิบสอง
เบอร์สี่สิบสองนี่ โอ้เก่งกักเลยดูกินเขาเนาะ
เขาก็หิวเลย
ฮะ ฮะ
หิวก็หิว
ลองลองเข่ากันพี่น้องเลย
กินหลายคนเลยแซ่บ
ลองเกือบใหม่
เดี๋ยวสิบ่กิน
คือมือเดียวบอลอยู่เนาะ
ฮะ
หลายคนแซ่บ
แม่น ส้มตำมันซื้อมากินครบเอ่อครบหนึ่งบ่เบิดเลย
อืม
อ่า
น้องออนมา น้องออนนะ
นางอ่อน
เพิ่นอันรีวิวให้บ่
นางอ่อนเหรอ
นะบ่ว่า
เห็นเห็นรถแขวนที่
เพิ่นเพิ่นรีวิวเก่งเด้
เพิ่นเห็นรถแขวนที่เพิ่นเวียนอยู่ว่าเพิ่นว่าคือว่าไม่น้อย
อืม
อืม
เพิ่นคือว่าไม่น้อย
ลูกก็ไม่น้อยเนาะ
มาหาพี่เด้อผู้ผู้บ่าวหลายน่ะ
อ่ะอิ่มได้พี่น้อง
อ่า น้องนัดใส่พอดีเป๊ะเลยนี่ อ่า คืออยู่เนาะ
ซื้อซื้อเพิ่นน่ะซื้อซื้อออด
ฮะ
ซื้อเพิ่นซื้อออด
ออสไม่ได้ตัวอ่อน
ไหนว่า
ออสด้วยอ่อน
ออด
ออสบลี
เพิ่นมาเปลี่ยนเป็นน้องออน
โอ้อันช่องอันนั้นอมรินทร์ไป เอา TikTok คนไปลงนั่นน่ะ
อืม
อะไรนี่ อะไรนี่บอก
เอา TikTok ไปลงว่าเพิ่นร้องเพลงว่าบทแบบ
คนเบิ่งห้าหกหมื่นบ่ได้คลิปหนึ่ง
แบบนี้ นี่ลิขสิทธิ์นะเราเพลงนี้ลิขสิทธิ์เสียงแง่แง่แง่
คลิปหนึ่งเขาเบิ่งเพิ่นน่ะห้าหกหมื่นบ่ได้
นี่
เนี่ยเขาจะรู้ออกทางปากขึ้น
คนกดไลค์สองหมื่น
ก็คือเรือวัว
ขอเลขไหมครับ
ฮะ
โอ้เลยพี่น้อง
ตามชื่อเลขเลย
อืมเข้ากันแล้วประมาณนี้
ครับเนาะ
เข้ากันครับเกะส่งเลย
โอ้พอดีใส่เลยเดี๋ยวก่อน
ไปแล้ว
เก็บก่อนอุปกรณ์
อ่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ยสบายดีค่ะคุณลุงพ่อ สวัสดีปีใหม่ไปใช้ละเอื้อยเราไปใช้ละเดี๋ยวนี้ฮะ คุณพี่ไปใช้ละหายโตหรอวะ
พอวันก็ผมไปเจาะกล้องอะไรจะอยู่
เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวพี่น้องสิไปถ่ายผู้สาว
จะไปเลยบ่
อ๋อเฮ็ดเพลงไม่ได้ยังไง
นี่ ผู้สาวมา
มา
อ่า
จ้าแล้วคุณพี่เราไปใช้แล้วคุณบ่เห็นแล้วมานี่ฮะ
เพิ่นบ่ได้มา
อ๋อจ้าอย่าจูเพื่อนนั่นทางกันเจ็ดทางละสิบคือเก่าบ่
อืม แม่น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 เอาสบายดีพี่น้องกันเนี่ย เอฟซี
อ่าสวัสดีทุกคนค่ะ Happy New Year จ้ารวยๆ
เออ เออ
ให้นะแม่เงินล้านซื้อกับเพนมกินว่ะ เอาปีใหม่และ Happy New Year ก็ยังบอกว่าจะให้พร
อ่ะ อ๋อ เออ
ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแม้แต่รวมทั้งคุณลุงก็แล้วกัน
เออฝากเงินแม่สิบพันนะ
ค่ะ Happy Birthday ค่ะ
เออ
จ้า
แล้วใช้เงินกินกาแฟไปทางไหนนี่ป้าแต่ง
ค่ะค่ะค่ะ จะเดินสิคะออกกำลังกายเหมือนอย่างเก่านั่นแหละจะเพื่อสุขภาพกลับไปนอนแล้วมันหลับถ้าไม่อย่างนั้น
โอ้ มือ
นอนไม่หลับ
มืออื่นนี่เลขออกมืออื่น
พรุ่งนี้เหรอคะ ปลากับนาคนะปลานาคค่ะบนล่างนะจ้าจ้าบนและล่างด้วยนะ
ปากกับหน้า เออ
ค่ะเอาทั้งบนทั้งล่างนะปลานาค
เอ อ
นะไปนะคิดฮอดจ้าให้พรว่า
เตี้ย อ๋อ
น้องออนเขาบอกว่าคิดถึงคุณพี่นะไปเที่ยวไปหาที่เรือนนะไม่ได้เพราะมันไกลมันไม่มีรถล้อแล่นกว่าจะผ่านปั๊มน้ำมันดอกคูณมันก็ไกล
เตี้ย กะกะขี่สามล้อดิอ่ะผู้ผู้บ่าวใส่เงินน่ะนะ
จ้ามันไม่มี ค่ะค่ะโอเค thank you ค่ะบ๊ายบาย
โสดเด้อนะผู้นั้นโสดเด้อ
ไปยังน่ะเต็มมือเต็มยังอันนั้นน่ะ
ค่ะ
อืม
กาแฟกินไหม
บ่กินเลย
ค่ะกาแฟหล่อทุกคนค่ะสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ อ่าขอบใจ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 
จ้าจ้าจ้าทุกคนค่ะ บ๊ายบาย
<laughs> เราเห็นรถประวันประวันเนี่ยพี่น้อง เห็นรถประวันจอดแล้วยางเวียนไปเวียนมาอยู่บ่ไปใส่เราคิดว่าไม่น้อย เพราะว่าเรากับ ซี่กันไม่น้อยนะเพิ่นเห็นกันเพิ่นเลี้ยงกาแฟกันตลอดหรอก เพิ่นก็เลย
นิวเยียร์ได้ผมเลย
เวียนคิดว่าไม่น้อย อืม ก็ บ่โตเพิ่นก็ ให้กาแฟเพิ่นถุงหนึ่ง สิบพันกีบ
ไปลงหนึ่งเนาะ
อืมถุงหนึ่ง <laughs> บ่เป็นหยังเนาะอันเราก็ไปไต่ต้นเนาะเบิ่งใน TikTok พี่น้อง กับเจ๊ขาวเจ้าเจ๊ขาวแล้วก็ไอ้
ในติ๊กต็อก
มานิลาเนาะ ทีมงานเพิ่นแหละ
ส่อง
อืม
ส่องคนไทยกันหลายคนเลยเขาเอาลง
แม่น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 
ตัดลง
แม่นเมื่อกี้เห็นบ่ให้ผู้สาวเมื่อกี้นี่ จกกันให้ผู้สาวมาเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาขาย
อ่าบ่ตน
ขายขนม
อะไรเนาะนี่
อ่าอันนี้ขนมอิหยังนี่เพิ่นเอิ้นนี่
อันนี้ซูเซ่แจกถั่วเหลือง
เออนี่เด้
เบอร์ไทยพ่อ
อันนี้แหละข้าวปาดสั้นเตย
ซื้อไหมครับซื้อไหม
นี่เด้
หน้านวล
หน้านวลโอ้เอาหยังตด
โดย นอนเพียรอด
ขนมนะ
ฮะมีนอนเพียอีก
ลาบรอด มีนอนเพียอุ่นๆยังห่อนห่อน
ใช่นอนเพียนะ
ทงหนึ่งสิบห้าพัน
ตรงสิบห้าพันปาด
คนละหาวะเนี่ย
ต้มต้มหมูตั้งหากบ่
ฮะ
ต้มหมูตั้งหาก
น้ำต้มกระตังหางอันนี้น้ำต้มมันสิบพัน
เฮ็ด เฮ็ดเองวะนี่
อ๋อ
แม่น
โอ้เก่งเนาะเฮ็ดเองเนาะ
อ๋อขอบใจขอบใจขอบใจ
มาเฮ็ดเอง
ตัวมันมักก็มักกินขนม
ดับกลิ่นก่อน
นอนเพียนะ
นอนเพีย
ข้าบ่อยากว่ามันนะ
สิชิมดูแล้ว
ซื้อไหม
<laughs>
มีแต่จีชิม
บอกเต้าแก่
ต้องเลยนะ
อืมกินแล้วกันนั่นแหละ
พอแล้วบอก
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ก็เฮ็ดแซ่บอยู่บ่เคยเคยซื้อเขากินอยู่บ่
กินตลอดเลยของเราเจ็บท้อง
เป็นอันนี้วะ ไม่ได้
ว่าว่าว่าซั่นอีกแล้ว
บ่ยอ บ่แม่น อืม ตอนนั้นกินของเราเย็นอีหลี
โอ้เสียปากอะไรอยู่เนาะ ไปได้ YouTube เดือนนี้
ก็
เรื่อยๆบ่ปานใด
บ่ปานใด ก็เรื่อยๆแต่ว่าบ่คือเดือนก่อนๆเนาะพ่อเนาะ
มันต้นปีโอ้ยต้นปีซื่อ ต้นปีมันก็เลยว่ามันขึ้นเงินเงินขึ้นยาก
บ่ปกติสำหรับเราเพราะว่าเราก็เดือนนี้บ่ค่อยเฮ็ดคลิปใด
เออจักเฮ็ดซุมื้อบ่
นั่นแหละสำหรับเรา บ่ สองสามมื้อเทื่อบางเทื่อเดือนนี้บ่ค่อยเลย
เปิดคลิปก็ได้นะขายเครื่องเสื้อผ้าก็ได้กำไรแล้ว
บ่แม่นบ่แม่นขายเครื่องเสื้อผ้าคือ
<laughs>
เราบ่ค่อยออกไปข้างนอก มันสิถ่ายก็จักสิถ่ายหยังว่า
อืม แต่เนาะถ่ายแต่หม้องเก่าเหมือนกันวันนี้เนาะเกรงใจ เอฟ ซี เพิ่นผู้เพิ่นเบิ่งเออ
แม่นเนาะอีกอย่างคือกัน
อืม บ่ตรวจเด้
หืม
เดือนนี้โอเคอยู่บ่
บ่ปานใด
บ่ปานใดอีก
ได้หน่อยเดียวพี่น้อง
เป็นไดนายพันอยู่ดีมีแรง
อยู่ดีมีแฮงคือเก่าแล้ว
แม่ แล้วบ่ได้ไปหาเพิ่นแต่เพิ่น
มันก็คล้ายเครื่องกันแหล้ว
แต่ปีใหม่ อ๋อเพิ่นขายเครื่องเพิ่นเปิดร้านเด้พี่น้อง
อีพ่อบ่ขายเครื่อง
เปิด เปิดร้านให้แม่เพิ่นทั้งสองคนนั่นแหละ
เทื่อก็ ออก เออ
เพิ่นก็ใครแหน่เปิดร้านให้พ่อให้แม่เพิ่นว่าตัวก็ได้
ฮัลโหล
อืม บ่ภาพเพิ่นก็มีร้านเป็นของตัวเองก็โอเคอยู่
ฮะ
อืม ก็ไอ้ก็น่าวะน่ะ
อาอยู่ไสนี่ เออ
อ๋อ
อืม โรงหมอไสแหละ
อ้าวบ่ทันออกของเมืองนี่บ่
อืมโรงหมอเมืองบ่
อ๋อ
เป็นหยังเป็นไข้บ่
พ่อลุงเพิ่นฮาก แล้วก็ ใส่สโลมสองถุงเลยเด้บ่ทันออกซ้ำข้อยคิดว่าเพิ่นออกแล้วบ่แม่นเนาะ
อืมหากหากละลานี้
อืมทั้งฮากทั้ง
กินอาหารพิษบ่
จักละกินอาหารเป็นพิษนี่ <coughs> กะหน้ามันโทรมาพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องเอ้ยวันแรกเกิดว่าก็สิเมื่อแล้ว เงินกระจายเพิ่นแล้ว
ขอบใจหลายๆเพราะว่า
เออ <laughs> บ่ตัวสิไปไสต่อ
อ่าจักหน่อยก็เมื่อแหละพี่น้อง
เออ ตอนนั้นก็เมื่อ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้พอก็สิลาไปก่อน เนาะ ขอบใจทุกไลค์ทุกเมนพี่น้องบ๊ายบาย
ฝากติดตามช่องหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยมาโตดเซโน
บ่ตัวเซโน
Channel นี่แหละ
Channel บ่เอาจื่อบ่ชื่อช่องตัวเองบัดนี้ <laughs> เออ Channel บ่
ชื่อชื่อช่องมัน Channel Channel พี่น้องแม่นแหละ
คือเปลี่ยนไปหลายเทื่อแท้
ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมมา สบายดี
จบ